ไม้มาจากต้นเลย ใส่นู่นมั่งนี่มั่งมันได้เยอะหน่อย สอง ฮะ จ้ะ ให้เขาก็ก่อนนะ จ้าจ้า โอ้10 บาทนะจ้ะ40 30 40
เห็นไหมครับ
50จ้ะ ข้าวเหนียวกินไหมล่ะ
ให้ผู้ชมดูว่าร้านนี้มีจุดเด่นไงนะครับ ก็คือ คุณยาย ทุกอย่างของยายนี่10 บาทหมดเลยเหรอ
จ้า
10 บาทหมดเลยเหรอ นะครับจะบอกให้ผู้ชมดูนะครับ ในยุคนี้นะครับ ยังมีอยู่นะครับ กับข้าว10 บาทนะครับ นี่ ส้มตำนั่นน่ะ
10 บาท
10 บาท <laughs> เป็นไงแล้ว
10 บาทป้าก็ขายสอง
ดีครับวันนี้penaek Channel พาทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่ ตลาดบ้านโป่งอีกแล้วนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าผมเจอร้านเด็ดนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปรับชมนะครับด้านหลังผมนี่เลยนะครับ ร้านเด็ดไม่เด็ดดูกันนะครับ เพราะว่า ผมบอกเลยว่าติดตามผมให้ดีนะครับ ร้านนี้ขายโคตรถูกแล้วก็รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนพูดคุยครับ เจ้าของร้านนะครับ ไม่ธรรมดาเลยร้านนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับแม่ค้านะครับไปตามรับชมกันนะครับ
ก็ยัง ป้าก็ซื้อหางหมูกินกับส้มตำมันเหลือป้าก็เลยใส่มาวันนี้ก็จะดี เลยใส่ไปนี่หน่อย หัวอ๋อม โด
คือพอป้ามาจอดปุ๊บลูกค้าก็ลุมเลยนะครับ ลูกค้าจะลุมเลย
เอายังอีกไหม
สองอย่างละสองถุง
อ๋อยังละสองมันบอกเออ
เอกลักษณ์ของคุณป้าต้องมีหูกระต่ายนะครับใช่ป่ะ
ธรรมดาดอกไม้วันนี้ใส่ไม่ทัน
อ๋อ อ๋อทุกทีต้องเป็นดอกไม้ใช่ไหม
เลยซื้อกระต่ายมา
อ๋อ
เออ เปลี่ยนแปลงมั่ง อย่างละสองนะ
หมดแล้วค่ะ
จ้ะเดี๋ยวก็หมดนะ
นี่แกงขี้เหล็กกับหน่อไม้
อันนั้นแกงอะไรครับ
ต้มไข่ปลา
ต้มไข่ปลา
ต้มยำไข่ปลาดุก
แล้วถุงอะไรเนี่ย
10 บาท
นั่นนะ10 บาท
จ้า
ไข่เป็นก้อนกันเลยนะครับ โอ้ ดู โอ้ดูดิครับนี่
ไม่พอใส่หางยางไปอีก
เดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่ก้อนเดียวนะป้า
จ้า ให้หลายก้อนจ้ะเดี๋ยวเขากินไม่อิ่ม
โอ้
เขากินไม่อิ่ม
ผมขออนุญาตดูถุงนี้หน่อยนะนี่ผมให้ผู้ชมดู มาป้าผมขอหน่อย นี่ให้ดูนี่ นี่ดู10 บาท
ป้าของเขายังว่าครบเดี๋ยว
เห็นไหมครับ เห็นไข่ไหม อันนี้เป็นต้มยำไข่ปลานะครับ
40 60 หนู
โอ้ยให้ไงอ่ะนี่ดูดิดูดิครับเห็นไหม
เดี๋ยวจะขายดีกว่านี้
ดูดิ
พายน้ำอย่างเดียวนะไข่ไม่เอานะ
โอ้ย
เอาไปลงยูทูบให้เนี่ย
10 บาท สุดๆอ่ะบอกเลยว่าณเวลานี้ในยุคสมัยนี้นะครับ
นี่นะคะ
สุดๆนะครับสุดๆเลยนะครับแล้วก็
ป้าของเขาน้ำนะ
นี่ ก็น้ำพริกปลาร้าเนาะ
นี่40
น้ำพริกปลาร้า
70จ้ะ
นี่แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกอะไรห่อหมกปะ
มาจ้ะ
ห่อหมก
แกงนี่อ่อมค่ะ
อ้อมเหรอ อ้อม
จ้ะจ้ะ
ของหนูอันนี้ถุงนึง
อันนี้แกงเปอะอันนี้ต้มไข่ปลานี่แกงขี้เหล็ก
ถุงหนูอันนี้กับนี่
ซุปมะเขือส้มตำหมกปลาดุก
หมกปลาดุก
เอาอย่างนี้
คือ
เอาอย่าง
เป็นอาหารสไตล์อีสานเนาะ
เอามาก่อนเนาะเอาเหลือเอาอย่างเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวก่อนเด้อ มันมาก่อนคนทีลาให้
แล้วก็เอาไข่ให้หน่อย10 บาท
จ้ะจ้ะ แกงเปอะจ้ะ10 บาทจ้ะ
10 บาท
บาทแค่นั้น20ก็กินได้แล้วค่ะ20ก็กินได้ค่ะร้านเนี้ย
บาทจ้ะ 10 บาทก็กินได้
ทะเลเท่าไหร่
อันนี้คือขายเพื่ออะไรเอาใจประชาชนจะลงเลือกสสครับ
เอาขายเลยเอาหน่อยๆนะใส่หน่อยๆนะ
โอ้ ยขายดีมาก
ขายนี่ก็อยู่ได้แล้วหนูจะขายอะไร
ครับ แล้วไข่นั่น
ขายมา
เอา20เหรอ
มันคือไข่อะไรครับ
เอา 10นะจ้ะ
ไข่ปลาดุกค่ะไข่ปลาดุกทอด
ไข่ปลาดุกทำยังไงครับ
ไข่ปลาดุก
ทอดเฉยๆ
ทอด
ไข่ปลาดุก
ก็คือกินน้ำเปล่าได้เลยครับ
จ้ะกินได้เลย
อ๋อ
ไข่ปลาดุกทอดหางปลาดุกทอด
กินกับข้าวเหนียวกินกับอะไรก็ได้เปล่าๆก็ได้ไม่เค็มมากอ่ะ
อ๋อ โอ้ดูดิ
20 30 บาทจ้ะ
คือขายไม่เยอะมากนะขายไม่เยอะมากมีแค่ไม่กี่อย่างแต่ 10 บาท
แกงขี้เหล็กกับแกงหน่อไม้
ครับ10 บาท
เขาจะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยนะคะ
อ๋อเปลี่ยนไปเรื่อยคือ
เปลี่ยนไปเรื่อย
มานี่คือได้กินหลายๆแบบหลายสไตล์
จ้ะ
แกงขี้เหล็กกับหน่อไม้แม่
อ๋อ ทีนี้มาพอจอดปุ๊บลูกค้าลุมเลยครับ
ได้กินหลายหลาย
ใช่จอดปุ๊บลูกค้าลุมเลยเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว
อย่างจ้ะ ก็ได้เดี๋ยวก็กลับแล้ว
เนี่ยเขาบอกว่า ฟ้าเงินได้ภายใน2 ชั่วโมงอ๋อนี่นะครับดู ไวมากๆเลยนะครับ
ไวมาก
แล้วผมพาเพื่อนทุกคนครับมาอยู่ที่ตลาดบ้านโป่งนะครับตรงนี้อยู่ศาลหลังศาลเจ้าแม่บ้านโป่งนะครับ คุณยายจะมาจอดตรงนี้ตรงหัวมุมเลยตรงหัวมุมทาง สัญจรไปมาของตลาดบ้านโป่งด้านหลังนะครับ
ไหลน้ำ
ด้านริมน้ำนะครับ
นี่ด้วยคุณแม่
แต่มันโป่ง
คุณยายมาจอดนี้กี่โมงกี่โมงครับ
นี่แหละเพิ่งจะมา
ประมาณกี่โมง
7:30
7:30จะออกมานะประมาณ 7:30ครับแล้วก็ไม่เกิน2 ชั่วโมงไม่เกิน 10 โมงไม่เกิน9 โมงก็หมดแล้ว
10 โมงแล้ว
นะครับ โดยคุณยายทำมาไม่เยอะนะครับไม่เยอะแต่ว่า คือได้กินแบบจุกๆอ่ะ10 บาทดูดิเห็นไหม
ทำพอดีพอดีแหละ
ทำแค่พอขายหมด
จ้ะ30 บาททั้งอย่าง
คือทำเยอะกว่านี้ก็หมดเชื่อดิครับแต่นี้ว่า เอาแค่พอดีพอดีคุณยายบอกว่าเอาแค่
พอดีพอดีจ้ะ
ขายสนุกสนุกมีความสุขไปนะครับ
จ้ะ เออ เอาอย่างเอายังละถุงนะ ขายพอได้เงินนิดหน่อยๆค่ะ
ขายพอได้นิดเงินหน่อยๆ
ได้บ้างบางครั้งก็ได้บ้างจ้ะ
คือเอาตามที่กำลังเราไหวเนาะ
จ้ะ
วันนี้หมกนี่อย่าง
ธรรมดาก็เยอะกว่านี้อยู่อันนี้น้อยไปนิดนึงจ้ะ
อ๋อวันนี้น้อยหน่อย
วันนี้น้อยไปนิดนึง
ยายนี้หมกอะไรลูกค้าถาม
หมกปลาดุก
หมกปลาดุก
ไข่ผักชีลาว เอาอย่างอีกวันนี่ หมกปลาดุกว่าไข่ปลาไข่ปลาเด้อ ต้มไข่ปลาต้มยำไข่ปลา
ดูดิดูต้มขยำใบปลาดิดูตักดิ ปลาน้องตักสู้กล้องนะ
จ้ะ
10 บาทที่เคยตักยังไงตักอย่างนั้นเลยนะ
จ้ะ
เดี๋ยวลูกค้ามาตามมากินแล้วบอกโอ้ยตักไม่เหมือนที่อยู่ในกล้องเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
จ้ะจ้ะ เออไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องตักตามที่ขายทุกวัน
ตัดพอดีพอดีเออ
โอ้10 บาท
ไอ้อย่างอีกสองอย่างเหรอ
บ่มีหมกบ่มา ยายออก YouTube แล้วนะยาย
จ้ะ
นี่ตักไม่ทันเลยนะ
จ้ะอ่ะจ้ะ
หมกอะไรจ๊ะ
หมกปลาดุกจ้ะ ปลาดุกนี่ก็20
ครับ
กว่าห่อแล้ว
ก็ฝากแฟนเพจ FC ทุกท่านนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คุณยายชื่ออะไร อ้าวนึกชื่อไม่ออกเอางง
ไม่ใช่
นอนนับตังอยู่นับตังอยู่
แต่ชื่อจริงอะชื่อมาลิชื่อเล่นแถวนี้เขาเรียกป้านิด
ป้านิด
จ้ะ
ป้านิด10 บาท
จ้ะ
อ๋อ ครับป้านิดไว้ใส่นะครับดอกไม้ต้องมีเหน็บหูนี่นะครับเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับนี่ดูนะต้องมีดอกไม้เหน็บหูนะครับนี่
เรามี ธรรมดาจะใส่3 วันนั่นแหละวันนี้ลืมไป
อ๋อ
ปิดประตูแล้วเข้าไปเอานี่อีก กลัวสาย
ครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านครับก็คือเป็นรถสามล้อเล็กๆคันนี้ครับดุนเข้ามาครับ มาขายครับอยู่ตรงหัวมุมเลยครับอยู่ตรงหน้าหลังศาลเจ้าแม่บ้านโป่งครับตรงนี้นะครับอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับตรงนี้คือตลาดสดนะ ตลาดสดนะครับอยู่ใกล้กับ ร้านทองจุไรวันนะครับอยู่ใกล้กันนะครับ
อะไรดีจ้า พอปลาพอ พกไปลุกอย่างเดียวบ่
อันนี้มันคือช่วงไหนครับห่างครับ
หนูไปเอาถุงมาให้ป้าเลยไป
หางปลาค่ะ
ห่างปลาทอด
ค่ะกับไข่
5 คูณ8กับ6คูณ 14 2ไว้
อ๋อ ส่วนตัวเนื้อเขาอยู่ในหม้อแล้ว
พอเลยจ้ะ
ค่ะ
อ๋อ นะครับก็คือแบ่งชิ้นส่วนนะครับในปลา
ยายน้ำซุป
มาทำ อันนี้เป็นลูกค้าประจำไหมครับ
ค่ะ
ประจำ
ลูกค้าประจำเลย
ค่ะ
เอาอย่าง
ซุปหนึ่ง หางปลากับไข่อย่างละถุง แล้วก็ข้าวเหนียวไปสอง
ค้าประจำถุงละ10 บาท
10 บาท
เอาอะไรนะ
หางกระไข่อย่างละถุง
ห่างกับไข่ยังของเรามาดูกันนะครับว่าห่างกับไข่ยังถุง
ถุงละ 20 ถุงละ20
ละ20นะถ้าเป็นไข่ใช่ไหม
ค่ะ
ไข่ก็20หางก็ 20
อ๋อ ไข่กับ
ปลาดุกไข่ปลาดุกทอด
ไข่ปลาดุกทอดกับหางปลาดุกทอดนะครับถุงละ20 บาทครับถ้าเป็นแกงนี้ถุงละ10 บาท
อันนี้ก็ขาย10 บาทแล้วคนก็กินน้อยก็ขายเหมือนกัน
พอแล้วลูกค้าจะกิน10 บาทก็ขาย
แล้วแต่ อันนี้ที่เขากินเยอะเขาก็ซื้อเยอะหน่อย คนซื้อ10 บาทน่ะน้อยพวกนี้
เพราะว่ามันเป็นของทอดเนาะ
หางปลาไข่ปลาเนี่ยนะ
ของทอด
ข้าวเหนียวไปสองยาย
จ้ะ40
ไข่ปลาดุกทอดกับหางปลาทอดนะ
50 60 บาทจ้ะ
ของหนูก่อนเดี๋ยวหนูไม่ได้กิน
ไอ้แม่ค้ากำลังแย่งกันนะครับลูกค้าแย่งกันนะครับกลัวหมด ครับ
จ้ะ
คุณค่ะ
เพราะคุณยายทำมาจำนวนจำกัดนะครับหม้อนิดๆน้อยๆน้อยๆนะครับแต่ว่าคือขายหมดทุกวันเนาะ
ขายหมดทุกวันจ้ะ
คุณยายบอกไม่เกิน2 ชั่วโมง
พอไหม
ขายได้นะครับรสชาติต้องอร่อยด้วยนะครับถึงจะขายได้นะ ดูครับ ไว้ดูบรรยากาศลูกค้าลุม
ต้องตาดิ เอาอะไร
เอาแกงขี้เหล็ก
ป้าครับผมเอานี่ถุงหนึ่งครับ ขายผม
เดี๋ยวทำตักให้คนงานก่อนค่ะ
ป้าครับผมเอานี้ถุงหนึ่งแล้วข้าวเหนียว10 บาทครับ อันนี้สองอัน
ตักให้คนทำงานก่อนค่ะ
ไหนหลัง
อันนี้
ข้าวเหนียวกี่ถุง
บาทไปบาทเลยนะ
ข้าวเหนียวกี่ถุงจ้า สอง แล้วข้าวเหนียวกี่ถุงจ้า
ข้าวเหนียว10 บาทครับ
อีกหน่อย
เอออีกหน่อยดิ
อันนี้อะไร10 บาท ข้าวเหนียวด้วย
เอาอย่างอีกเนี่ย
เอานู่นเนี่ย
เอาอะไรไข่
เอาไปเถอะไม่ต้อง
เนี่ยไม่เอา
เอา
ไม่เอา
นี่นะครับมาแล้วนะครับ
เอาหางกับไข่ไข่เอาเปล่าเอาหาง
ทำก็จะได้ เอาอันหน่อยหนึ่งแล้วก็ไข่ ไม่ต้องมาเยอะ
นี่ฮะ
นะ
ดูดิ
ไม่เอาเอาตังไปไม่เอา
เอาไป
ไปกินเลย
นี่แม่ค้าใจดีด้วยดูแม่ค้าใจดี
งั้นจะไปแลกนู่นจะไปแลก
ไป
นี่ดูแม่ค้าใจดีครับ
แลกกันถุงนึง
แบ่งปันแม่ค้าซึ่งกันและกันนะ
เดี๋ยวก็ไปดูอะไรกิน
ครับก็แม่ค้าด้วยกันก็แลกไปแลกกันมานะครับแล้วนี่จริงๆแล้วขายกี่วันครับ
แลกกัน ฮะ
ขายวันอะไรบ้าง
วันนึงแล้วเหรอ
ขายอะไรบ้างครับขายวันอะไรบ้าง คุณป้าขายที่เนี่ยกี่วันอะไรบ้าง หรือว่าไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน
ก็คือแล้วแต่
เปลี่ยนเรื่อย
หมายความว่ามาตรงเนี้ยคือทุกวันไหม
ไม่ทุกวันหรอก
ไม่ทุกวันแล้วแต่จะขายไม่ขายแล้วแต่อารมณ์
จ้ะ เดี๋ยววันที่30ที่1ก็จะหยุดอีก
อืม
4-5 วันนี่ยังไม่รู้เลย
ไปทำอะไร
มีงานเขามีงาน
4-5 วัน อ๋อมีงานก็คือเราไม่ได้ขาย
แค่วันเดียวแต่ป้าหยุดไปเอง
อ๋อ
หยุดพักไปงั้นแหละป้าก็แล้วแต่
ใช่ครับก็หยุดพักไปด้วยก็คือป้าแบบขายแบบชิวๆชิวๆไม่
เอากินอะไรก็เอาเด้อเดี๋ยวหมดก่อน นี่เอา
อ๋อ
เอาอะไรอยากกินเอา
สั่งได้เลยนะครับลูกค้ามาไม่หยุดเลยนะครับ
วันนี้กิน10 บาทเลยเหรอ
ครับ เนี่ยวันนี้เป็น channel นะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ตลาดบ้านโป่งนะครับอยู่บริเวณตลาดสดริมน้ำนะครับหลังศาลเจ้าแม่บ้านโป่งนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับจะมีคุณยาย คุณป้านิด
แกงเปิด
นะครับเขาขายว่าไง
หยิบไป
ขายแกงนะครับทุกอย่าง10
เหลือกินผัก
บาทครับจะเป็นน้ำพริกมีแกงเปอะแกงอะไรก็คือเป็นอาหารแนวอีสานนะครับวันนี้ผมก็พาผู้ชมมารับชมนะครับ บรรยากาศการขายของ คุณป้านิดนะครับนี่ครับทุกอย่าง10 บาทนะครับ ถ้าใครที่อยู่บริเวณใกล้บ้านโป่งนะครับเคยกินหรือว่าเคย มาอุดหนุนกันก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับที่ร้านที่ใต้คอมเมนต์ของผมนี่เลยนะครับ
ไม่เอาส้มตำมา เอาหรือเปล่า อยากของเจ๊นี่สิ
มาถึงนี่เลยครับไม่ชิมไม่ได้นะนี่ ส้มตำ10 บาทครับข้าวเหนียว5 บาทนะครับแล้วก็ ไข่ปลาดุกนะ ขอชิมก็เลย ส้มตำ10 บาท ส้มตำปลาร้า อร่อย สุป้า บอกเลยนะก็เป็นประมาณว่า คนอีสานนะเพราะว่าเนี่ย อาหารนี่เป็นแนวอีสานหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นหางปลาดุกทอด <laughs> หอม หอมอร่อยครับ เฮ้ย หางปลาดุกทอด ก็เดี๋ยว ผมกินแบบมันเพลินนะ ผมจะส้มตำอร่อยครับส้มตำ10 บาทอร่อยมาก คือหอมน้ำพริกมากหอมแบบปลาร้า อันนี้ไข่ปลาทอดนะครับ
กินยังเป็นไงบ้างว่าเขาใส่ปลากินว่า
อร่อยอร่อยอร่อย
ไข่ปลาก็ยังไม่ให้ยัง
มาแล้วครับมาแล้วครับ ปลาต้มตำอร่อยอะครับ นี่
ป้าอยู่ป้าก็ทำกินเองทุกวัน
บ้านเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
ฮะ
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดยโสธร
ยโสธรเห็นไหมบอกแล้ว บอกแล้ว ว่า อาหารที่ป้าทำมา คือแนวนี้หมดเลยแนวทางอีสานหมดเลยนะครับแล้วก็ ถ้าอร่อย ขายได้ไงครับ10 บาท โอ้โห ยอดจริง ไข่ปลาดุก
เริ่มละลาย
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวละลายกัน อ๋อมีร้านสวยจังเลย
ไปดูต่อดูต่อ ครับวันนี้เป็นเอกแนวขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นใจให้เป็นเอก Channel นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นใจให้กับป้านิดด้วยนะครับกลางแห่ง หลังร้านบ้านโป่งนะครับกับร้าน กับข้าว10 บาทนะครับ แล้วผมจะพามา ผู้ชมรับชมกันเรื่อยๆนะครับในบริเวณตลาดบ้านโป่งนี้มีของดีของอร่อยมากมายเลยแล้วผมบอกเลยว่าร้านนี้กับข้าว10 บาทอร่อยมากนะครับ
หลายๆขอให้รวย
ส้มตำอร่อยมากครับ วันนี้ใช้งบกี่บาทนั่น ลูกค้าซื้อไปแล้วนั่น
20 บาทแถมข้าวเหนียวอีกจ้ะ
20 บาท แล้วก็ในวันอะไรนะ20 บาทแถมข้าวเหนียวด้วย
แถมข้าวเหนียวอีก
โอ้ ทำไมใจดีอย่างนี้ แม่ค้าใจดีมากเลยครับอารมณ์ดีด้วย20
แถมข้าวเหนียวไปอีก
บาทแถมข้าวเหนียวด้วยแล้วจริงๆข้าวเหนียวนี่ขายห่ออะไรครับ
แล้วแต่คนสั่งเมื่อกี้เขาก็ซื้อไป50 บาท
อ๋อคือข้าวเหนียวแล้วแต่คนสั่ง
แล้วแต่คนสั่ง
อ๋อแต่ว่า
อันนี้ก็แล้วแต่คนสั่ง
ถ้าหมายถึงว่าถ้าเราขายห่อเนี่ยห่ออะไรครับ
ห่อละ5 บาท 10 บาท
ห่อละ 5 บาทกับ10 บาทอ๋อ
ตอนนี้10 บาทนะ
นี่หมดอีกแล้ว
นี่10 บาท
อ๋อเนี่ยห่อ10 บาทแบบนี้โอ้โห
ได้แต่ป้าก็แถมไปอีกห่อหนึ่ง
ใหญ่นะเดี๋ยวก่อนห่อ10 บาทดูสิ
อันนี้ยังน้อยไปหน่อย
โอ้
แต่ป้าก็แถมเขาไปอีกห่อหนึ่ง
นี่ก็ เดี๋ยวลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ
มาเรื่อยๆเป็นบางทีเป็นบางครั้งบางทีก็มาพร้อมกัน
อ๋อคือแล้วแต่วันไม่เหมือนกัน
ธรรมดาป้าหยุดไป3-4 วันแล้วคนก็เลยเงียบไปหน่อยคนก็มาถามทุกวัน
อ๋อพูดง่ายๆว่าประมาณว่าป้าหยุดไปหลายวันแล้วลูกค้ามาไม่เจอ
มาไม่เจอ
เนี่ยคือประมาณว่าเราหยุดบ่อยลูกค้าเดาใจไม่ได้
บางคนก็ยังไม่มา
นะครับวันนี้ไปแค่ขอบคุณการติดตามขอบคุณนะครับที่เราได้รีวิววันนี้นะขอบคุณนะครับก็ขอให้ขายดิบขายดียิ่งขึ้นไปเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับ
จ้ะ
นี่นะก็มีกับข้าวแบบนี้เลยนะครับ10 บาทเห็นไหม
บาทไหนดูยังอยู่ในนั้นไหนเห็นนะ
นี่เห็นไหม นี่เอาข้าว10 บาท
โอ้ถ่ายน่ากินเนาะ ไข่ ปลาดุกไข่ปลาดุก